ตัวนี้คือ Boderry รหัส บี ดี คิว ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เป็นนาฬิกาที่ผมซื้อมาจาก AliExpress อีกแล้ว แบรนด์ Boderry เป็นแบรนด์ที่ผมเพิ่งเห็นได้ไม่นาน Official Store ของเขาก็เพิ่งจะเปิดใน AliExpress เมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะใหม่ แล้วก็ยังมีนาฬิกาให้เห็นอยู่ไม่กี่รุ่น แต่ก็ทำสเปคมาได้ค่อนข้างจะน่าสนใจทุกตัว ทำให้รู้สึกได้ถึงความตั้งใจของเขา เรือนนี้ผมได้มาในราคาประมาณ พันห้าร้อย แต่พอลองเข้าไปเช็คดูใหม่ เห็นว่ามีการปรับราคาขึ้นมาอีกสิบกว่าเหรียญ ก็ถ้าซื้อตอนนี้ก็ราคาน่าจะอยู่ประมาณ พันแปดร้อย ก็ถือว่าเป็นราคาที่ยังถูกอยู่ดีเมื่อเทียบกับสเปค ขนาดตัวเรือนของเรือนนี้อยู่ที่ สี่สิบ มิลแบบไม่รวมเม็ดมะยม แล้วก็มีความหนาอยู่ที่ แปด มิล ซึ่งก็เป็นไซส์ที่สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงก็อาจจะชอบเรือนนี้ด้วย เพราะว่าเรือนนี้เป็นระบบถ่าน ไม่ต้องมาคอยไขลานหรือว่าตั้งเวลาใหม่เวลาที่เราไม่ได้ใช้มันไปนานๆ รูปร่างหน้าตาของเรือนนี้จะออกไปในทางเรียบร้อย เรือนของผมเนี่ยได้มาเป็นรุ่นหน้าปัดสีขาวออกเงิน พื้นผิวเนี่ยมีระดับเดียวกันหมดเลยทั้งหน้า แล้วก็มีความ sunburst อยู่พอประมาณ ก็ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นขนาดไหน ตัว marker ของหลักชั่วโมง เป็นแบบชิ้นแยก แล้วก็มีลักษณะเป็นทรงแท่งสี่เหลี่ยม ถ้าสังเกตดีๆเราจะเห็นว่ามันจะมีการปาดเหลี่ยมปาดมุมมา เพื่อทำให้ดูมีมิติมากขึ้น เวลาสะท้อนแสง ตัวชุดเข็มเป็นแบบสามเข็มแบบทั่วไป รูปทรงก็จะเป็นทรงดาบ มีช่องวันที่อยู่ตรงตำแหน่งสามนาฬิกา แล้วก็ไม่ได้มีการใส่พรายน้ำมาเลยในหน้าปัด ตัวกระจกหน้าของเรือนนี้จะมีความเป็นทรงโดมหน่อยๆ ซึ่งก็ค่อนข้างจะเสี่ยงต่อการถูกกระแทก แต่ว่าวัสดุที่เขาใช้เป็น sapphire ก็ถ้าไม่โดนหนักจริงๆ แทบจะไม่มีโอกาสเกิดรอยเลย ในส่วนของตัวเรือน วัสดุที่ใช้ก็เป็นสแตนเลส เป็นแบบขัดเงามาทั้งชิ้น รูปทรงก็ปกติธรรมดา แต่ว่าจะมีความโค้งมนมากกว่า ลองสังเกตจากตรงขอบจะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นแบบขอบตัดตรงแบบที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆ ตัวเม็ดมะยมของเรือนนี้จะอยู่ที่ตำแหน่งสามนาฬิกา ก็เป็นแบบธรรมดาไม่ได้เป็นแบบเกลียว ด้านบนเนี่ยจะมีการปั๊มโลโก้ของแบรนด์เอาไว้ ส่วนด้านข้างก็จะมีการกัดร่องกันลื่น แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นพื้นผิวแบบขัดเงาทั้งหมด ความคมตรงร่องก็เลยจะหายไปบ้าง แต่เวลาใช้งานจริงก็ไม่ได้มีปัญหา แล้วด้วยความที่มันเป็นระบบ Quartz ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้งานเม็ดมะยมบ่อยเท่าไหร่ อย่างมากก็จะมีใช้ตอนที่ต้องปรับวันที่ตอนต้นเดือนเท่านั้น ส่วนฝาหลัง อันนี้มันเป็นแบบงัด ทำให้การกันน้ำเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และเขาก็ระบุมาว่าได้แค่ สามสิบ เมตร หรือก็คือ สาม บาร์ กันได้แค่ระดับน้ำกระเด็น แต่ว่าห้ามไปใส่ลงเล่นน้ำ ลงไปว่ายน้ำเด็ดขาด ความพิเศษของฝาหลังอันนี้มันอยู่ตรงที่ว่าเขามีการเปิดช่องให้มองเห็นภายในได้ ซึ่งปกติในนาฬิกาถ่านเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำกัน เพราะว่ามันไม่ได้มีชิ้นส่วนไหนที่เคลื่อนไหวให้เห็นได้แบบชัดๆ เครื่องของเรือนนี้เป็นลอนด้าสีทอง ซึ่งผมจะบอกว่าเฉพาะราคาเครื่องอย่างเดียวเนี่ย ถ้าเป็นรหัสเดียวกัน เกรดสีทอง Swiss Made เนี่ยจะแพงกว่าเกรดสีเงิน Swiss Pass เนี่ยอยู่ประมาณเกือบสามเท่า ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปเช็คดูใน eBay ได้ ผมสันนิษฐานว่าตัวนี้เป็นรหัส เจ็ดหนึ่งห้า เพราะว่ามันบอกว่ามันมี ห้า จิวเวลรี่ มันจะต่างจากเครื่องเงินรหัส ห้าหนึ่งห้า ที่ลูมิ ลูมิน็อกเขาชอบใช้ตรงที่ว่าตัว ห้าหนึ่งห้า เนี่ย กลไกสับวันที่มันจะเป็นพลาสติก แล้วก็มีจิวเวลรี่แค่ หนึ่ง เม็ด แถมยังตัดฟังก์ชัน อี โอ แอล ไปด้วย อี โอ แอล เนี่ยเป็นตัวย่อมาจากคำว่า End of Life เป็นฟังก์ชันที่เตือนให้เรารู้ว่าถ่านมันอ่อน เวลาถ่านอ่อนเนี่ย ตัวเข็มวิเนี่ยมันจะเดินกระโดด สามสี่ วิมันจะกระโดดที สามสี่ วิมันจะกระโดดที ซึ่งการที่มันเตือนเราแบบนี้มันทำให้เราสามารถเปลี่ยนถ่านได้ทันก่อนที่ถ่านมันจะหมดจริงๆ แล้วน้ำกรดข้างในถ่านเนี่ยมันจะไหลไปทำลายเครื่อง ฟังก์ชันตัวนี้ปกติเนี่ยมันจะไปอยู่ในนาฬิกาหรูๆ เพราะว่าค่าบริการในการซ่อมหรือว่าล้างเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะแพง แต่ในนาฬิการาคาถูกๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่มา เพราะว่าถ้ามันเสียส่วนมากเราก็จะชั่งใจแล้วก็โยนทิ้งมันไป ในส่วนของสาย เรือนนี้เป็นขนาด ยี่สิบ มิล ซึ่งอันนี้ผมก็เปลี่ยนสายมาใหม่ เนื่องจากไม่ชอบลักษณะการตัดเย็บแบบ พับขอบติดกาว ไม่ได้เกี่ยวคุณภาพของหนัง เพราะว่าสายเดิมเนี่ยถือว่าคุณภาพดีใช้ได้เลย ในส่วนของ buckle อันนี้เป็นของเดิม ขนาด สิบแปด มิล เป็นแบบเข็มแทง รูปทรงก็เป็นแบบ ธรรมดาทั่วๆไป พื้นผิวจะเป็นแบบขัดเงาทั้งชิ้น แล้วก็จะมีการสลักชื่อแบรนด์แบบจมเอาไว้ด้วย ในส่วนของคุณภาพการเก็บงานโดยรวมเรือนนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีในทุกจุด ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะรูปทรงที่ทำออกมาเป็นแบบง่ายๆ ไม่ได้มีเหลี่ยมมีมุม พื้นผิวก็เป็นแบบ ขัดเงามา ทั้งหมดเลย ทำให้ขั้นตอนการเก็บงานมีน้อย แล้วก็ ทำได้สะดวก ซึ่งถือว่า เป็นการออกแบบที่ค่อนข้างฉลาด โดยรวมแล้วก็ถือว่าทำออกมาได้ดีสมบูรณ์เกินระดับราคาไปมาก มากจนทำให้คนที่อยากมีแบรนด์นาฬิกาของตัวเองแบบผมเนี่ยรู้สึกท้อแท้ได้เลย ก็ถ้าใครที่ไม่ได้ยึดติดกับเรื่องแบรนด์แล้วตั้งใจจะซื้อไปใช้งานจริงๆ ผมว่าเรือนนี้ เป็นหนึ่งในเรือนที่ไม่น่าพลาด ผมจะใส่ให้ดู ข้อมือของผมมีขนาดประมาณ หก นิ้ว เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปตกหล่นตรงไหน หรือถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถเขียนคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วถ้ายังมีวิดีโอหน้าอยู่ ผมก็จะเอาอย่างอื่นที่มีมาให้ดูกันอีก หวังว่าจะได้เจอกันครับ